สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราก็ฝนตกนะคะทำอะไรไม่ได้เลย เราก็ยังอยู่กันที่บ้านสวนนี่แหละค่ะ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้เก่งก็จะมาคุยในเรื่องของฝรั่งเหมือนเคยนะคะ วันนี้ ที่บ้านสวนเรานะคะ มีฝรั่งด้วยกันเนี่ยเก่งรวบรวมเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยห้าสายพันธุ์นะคะห้าสายพันธุ์ในที่นี้ก็จะมีเป็นฝรั่งไส้แดง แต่ว่าฝรั่งไส้แดงเนี่ยมันเป็นฝรั่งไต้หวันนะคะ แล้วก็อย่างที่คุยกันค่ะว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเวลาผลผลิตออกมาเนี่ยแดดนะคะเขาจะส่องเนี่ยแล้วก็ทำให้ความกรอบเนี่ยลดลงนะคะ เราควรที่จะทำผลเนี่ยในช่วงของปลายฝนต้นหนาว แต่ว่าถ้าเกิดเขาออกมาเองเงี้ยค่ะ เราก็คัดเอาค่ะ เฉพาะจำนวนวันเนาะ ถ้าเราทิ้งไว้หลายแบบว่าเอ่อห่อเนี่ยแก่จัดเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบวันทีนี้มันก็จะแบบว่าสุกๆเนาะ วันนี้เก่งก็จะมาคุยในเรื่องของฝรั่งนะคะ อีกหนึ่งสายพันธุ์ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เราอนุรักษ์เอาไว้นะคะ เขาเรียกว่าแป้นสีทองนะคะ อ่ะ แป้นสีทอง แป้นสีทองของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าพันธุ์เนี้ยค่ะ เป็นพันธุ์อมตะนะคะ เพื่อนๆ เป็นอมตะมากเลย เนื้อเขาจะเป็นสีขาว แล้วก็ข้างในอะค่ะ หวานเหมือนน้ำผึ้งเลยนะ เก่งบอกได้เลยว่าสายพันธุ์เนี้ยค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เก่งก็ยังคงต้องอ่าปลูกเอาไว้กิน เพราะว่าเก่งชอบ สายพันธุ์เนี้ยเขาเรียกว่าแป้นสีทองไงเพื่อนๆ เนื้อเนื้อเขาอ่ะจะฟูมากๆเลยนะ เก่งบอกได้เลย เนื้อฟูฟูเนี่ย เนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เห็นไหมฝรั่งแป้นสีทองเนื้อจะเป็นสีขาวฟูมาก แล้วก็อร่อยมาก เก่งบอกได้เลยว่าอร่อย อร่อยจริงๆ อร่อยสุดๆอ่ะ ฝรั่งแป้นสีทอง เก่งบอกได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเก่งให้ดูนะ เนื้อเขาจะเยอะมาก ดูสิคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนื้อแบบว่าสุดๆไปเลยนะ เนื้อแบบว่ากินเนี่ย ฟูนุ่มหวาน อร่อยอ่ะ แป้นสีทอง เก่งบอกได้เลยว่า สุดยอดนี่ แป้นสีทอง เนื้อแบบว่า หนามาก หนาจริง ชิ้นก็ใหญ่ ลูกใหญ่ไหม ใหญ่กว่าหน้าจริง อือหือ อร่อย แป้นสีทองเก่งบอกได้เลยว่าสุดยอดนะคะ เป็นฝรั่งหนึ่งสายพันธุ์ที่ควรที่จะแบบว่า อนุรักษ์ไว้ แล้วก็บอกได้เลยหวานเนื้อนุ่มอร่อยมาก อือ อือหือ อืม อืม อือหือ สุดนะ ดี โอเคมากเลยเพื่อนๆฝรั่งนะคะ ถ้าคนนะคะชอบในสายของ healthy ก็อย่าลืมนะคะ ฝรั่งเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าสุดๆมาก แล้วสายพันธุ์เนี่ยจะไม่เหมือนพวกกิมจู จะไม่เหมือนพวกฝรั่งทั่วๆไป เก่งบอกได้เลยว่าเนื้อฟูกรอบอร่อย สุดยอด เก่งชอบ เก่งชอบมาก สุดยอดมาก อ่ะ เอาละ ถ้ายังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามากดไลค์กันวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ วันนี้เก่งก็ต้องไปก่อนแล้วค่ะ กับบรรยากาศบ้านสวน ไม่ต้องรดน้ำดีนะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็อยู่กับเพื่อนๆนะ ครอบครัวครีเอเตอร์ อย่าลืมนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและอยู่เป็นเพื่อนกัน ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ